สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน กลับมาพบกันนะครับ สำหรับแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 นะครับ นี่คือ สูตรตอง 4 นะครับ สูตรตอง 4 งวดนี้เป็นงวดที่ 5 นะครับ สำหรับ 4 งวดที่ผ่านมาผลงานก็ยัง เดินดีนะครับเข้า 3 ตัวบนมาโดยตลอดนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีพี่น้องนะครับหลายๆท่านติดตามอยู่นะครับ ก็เลยต้องนำมาลงให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ผลงานในงวดที่แล้วนะครับ ที่ได้ลงไปนะครับนี่คือตัวเลขชุดเดิมนะครับกระดาษแผ่นเดิมนะครับ ผลงานที่ได้ลงนะครับ เลข3ตัวบนนะครับออก609นะครับ2ตัวล่างออก87นะครับ สูตรตอง4ในงวดที่แล้วนะครับ 4/1 เลขที่ให้ไว้นะครับมี08 68นะครับ อันนี้เข้าทั้งบนและล่างนะครับ เลข3ตัวนะครับ เข้าครบทั้ง3ตัวนะครับ 4/2 นะครับ1962นะครับอันนี้เข้าบน2ตัวก็คือ9กับ6นะครับ 4/3 นะครับ1468นะครับ อันนี้เข้า6กับ8นะครับบนและล่างนะครับ ผลงานก็ยังเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คิดว่า จะมีพี่น้องนะครับหลายๆท่านติดตามผลงานอยู่นะครับก็เลยต้อง นำมาลงให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับในงวดนี้นะครับ นี่คือผลงานในงวดที่แล้วนะครับ มาดูผลงานในงวดนี้กันนะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับก็ต้องขออนุญาตขัดใจลงให้ได้ชมก็แล้วกันนะครับ เลขสูตรตอง4นะครับแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับวันที่2นะครับ เดือน5ปี59นะครับ สูตรทั้ง3สูตรนะครับที่ได้ออกมานะครับ ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ 4/1 ก็จะเป็น4024งวดนี้เบิ้ลมาอีกแล้วครับท่าน 4/2 นะครับ 4/2 ก็จะเป็น9028นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ 4/3 ก็จะเป็น2691นะครับ ทั้ง3สูตรนะครับก็ติดตามกันดูในงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์นะครับกับพี่น้องหลายๆท่านที่ยังติดตามอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ กดไลค์กันได้นะครับกดติดตามกันได้นะครับ เพื่อจะได้ชมนะครับสูตร อีกหลายๆสูตรนะครับ แล้วก็ในงวดต่อๆไปนะครับ จะต้อง ไม่ต้องหาให้ยากนะครับ ก็กดติดตามกันได้นะครับ เมื่อเรานำมาลงครับท่านก็จะได้เห็นกันเลยนะครับ สำหรับสูตรตอน4นะครับ จะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่าเข้า3ตัวบนอีกหรือไม่นะครับงวดนี้ก็ลองติดตามกันดูนะครับ เลขมาตามสูตรนะครับ ยังไงก็ต้องฝากไว้ให้ติดตามกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ กับสูตรต่อๆไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะสูตรตอง4ก็จะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ